ในผินผู้แช่มชื่นนั่งอยู่เบื้องหน้าตะเกียงลานเก่าแก่ไฟสว่างนวลสูบบุหรี่พ่นควันเอื่อยอ่อยพอเห็นหนุ่มสาวเดินตามกันเข้ามาแกก็ถามออกมาไอ้กรุงเอ็งกัดแพ้วมันบ้างหรือเปล่า กรุงหัวเราะผ่องแผ้วค้อนพ่อแล้วเดินเข้าห้องในผินได้ยินเสียงลูกสาวบอกมาจากในห้อง พ่อให้เหล้าเขาหน่อยสิจ๊ะก็ตั้งข้างหน้านี่ยังไง ข้าก็นอนไม่หลับทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้ววะเอาเหล้าเขาสิพริกขิงสดข้าทำกับมือข้าเองเผ็ดร้อนถูกปากเองดีอยู่หรอก ลุงเลยนั่งเล่าเรื่องคลี่กับเมียให้ฟังอย่างละเอียดระหว่างคุยกันเขาดื่มเหล้า2 แก้วผ่องแผ้วออกมาจากห้องน้ำนุ่งผ้ากระโจมอกมีผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่คลุมไหล่มิดชิดลุงยกมือไหว้อำลา ฉันมีเรื่องต้องทำอีกอาผินทำอะไรอีกวะเดี๋ยวขึ้นเหนืออีกตอนนี้ขอเตือนอาไว้ว่าระวังตัวให้ดีอย่าชะล่าใจเป็นอันขาดพวกกรุงเทพนี่ก็เหมือนกันเตือนอย่าให้ลอยชายเรื่องมันจะไปกันใหญ่จะเสียชื่อพวกบ้านเราอ๋อไอ้เตือนน่ะเตือนแน่อาจรุนแรงด้วยหากไม่เชื่อกันใครจะยอมให้คนเหล่านี้มาก่อความอับอายขายหน้าอยู่เรื่อยเท่านี้สำหรับเราก็ว่าพออยู่แล้ว ในผินยังนวงเหนียวอีกสักครู่ผ่องแผ้วแอบฟังข้างประตูก็พอใจที่ไม่ได้ยินการกล่าวถึงตนเสียงสนทนาของคนทั้งสองปลุกให้นายแพทย์ประเสริฐสุขตื่นขึ้นเปิดประตูออกมาพอเห็นกรุงก็ตาสว่างปรี่เข้ามาหาถามยังลืมเกรงใจ กลับมาแล้วเหรอคุณกรุงเรื่องเรือเราเป็นอย่างไรบ้างได้ความไหม ผมไม่รู้เรื่องเลยเพียงแต่บอกคนของเราให้มองดูบ้างเท่านั้นผมขึ้นเหนือก็ด้วยกิจอย่างอื่น เขายกมือไหว้นายผินอีกครั้งแล้วลงจากเรือนไปนายผินเฝ้ามองนายแพทย์ซึ่งนั่งกุมขมับอย่างเป็นทุกข์เป็นร้อนก็เห็นใจพอดีลูกสาวก้าวออกมาจากห้อง อ้าวตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่คะคุณยังไม่นอนอีกเหรอไม่เพลียเหรอเปล่าค่ะหล่อนตอบพลางนั่งข้างๆพ่อ หมอต้องการน้ำแข็งไหมคะขอผมสักหน่อยก็ดีขอเหล้าด้วยนะผ่องแผ้วแล้วหันมาทางผู้ที่เขาอยากจะให้เป็นพ่อตาใจจะขาดคุณลุงครับเสียงนอบน้อมยิ่งกว่าทุกคราว ไอ้ที่คุณลุงก็ดีหรือลุงก็ดีเล่นงานผมนั้นผมมาคิดดูแล้วก็เป็นความจริงมันเป็นความผิดของเราทั้งหมดที่ไม่ประสีประสาอะไรเสียเลยเอาแต่ความสนุกเป็นที่ตั้งแต่เรื่องมันก็ล่วงเลยถึงป่านนี้ผมอยากเรียนขอความเห็นคุณลุงกรุณาตอบอย่างตรงไปตรงมาเถอะครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้เรือเราคืนมานอกจากไปแจ้งพนักงานทั้งพวกอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจ คุณหมอมีความเห็นส่วนตัวบ้างไหมว่าจะทำอย่างไรนอกจากที่ว่ามานี่นายผินย้อนถาม ก็มีอยู่บ้างครับแต่ผิดถูกอย่างไรขอคุณลุงได้กรุณาทักท้วงหรือช่วยแนะนำเพิ่มเติมด้วย ก็ว่ามา ผมเห็นว่าเราต้องยอมเสียเงินสักก้อนหนึ่งเป็นรางวัลให้คนที่พาเราไปพบเรือผมจะให้สัก1,000 บาท มันก็ไม่มากเกินไปสำหรับคนที่พาไปได้เรือเพราะราคาของเรือคุณหมอก็บอกผมแล้วมันนับเป็นหมื่นงั้นต้องให้มากกว่านั้นจะให้มากหรือน้อยเป็นเรื่องคุณหมอผมเองพูดมากไปไม่ดีวันข้างหน้าจะกลายเป็นคนเสียหายไปผมกลัวเรื่องค่าไถ่ค่าไถ่เหรอครับ ผ่องแผ้วเอากระติกน้ำแข็งและขวดเหล้ามาวางให้เขาจัดการ บ้านนอกวัวควายหายมันเสียค่าไถ่กันทั้งนั้น อย่างที่กรุงเขาว่ามันก็ถูกเป็นส่วนมาก พ่อชายตามองลูกสาวที่ยกของเข้ามาร่อนเอ่ยไอ้คนขโมยเรือต้องไม่ใช่คนกระจอกงอกง่อยอะไรจริงๆค่ะอีกอย่างหนึ่งทางน้ำก็ไม่ใช่ท้องทุ่งแม้จะมีคลองซอยเล็กคลองใหญ่มันก็ยังแคบกว่าท้องทุ่งอยู่นั่นเองเรือก็ไม่ใช่วัวควายที่จะพาไปไหนถึงไหนปะเหมาะเจ้าของไม่ยอมเสียค่าไถ่มันก็เชื่อเสีย หน่อยนี่เองชักจะรู้เหมือนกันแล้วสิ มันเป็นเรื่องโบราณโบราณมาแล้วนี่พ่อจ๋าตอนนี้อารมณ์พ่อดีกว่าเมื่อตอนหัวค่ำเอาเล่าซิหน่อยสิ ลูกสาวเริ่มเย้าเพื่อให้อารมณ์พ่อดีถึงขนาดเพื่อจะได้มีความคิดที่เป็นประโยชน์แก่คนเคราะห์ร้าย ถ้าพวกเราไม่ได้เรือมามันก็ต้องเป็นคนอื่นไม่ว่าพวกเราหรือคนอื่นเขาต้องได้รับรางวัลทั้งนั้นเท่าเทียมกันไม่ว่าหน้าอินหน้าพรหม ระวังให้ดีนะคะหมออย่าพูดคำนี้กับคนคนนั้นเป็นอันขาดประเดี๋ยวจะไปกันใหญ่รำคาญใครครับ กรุงไงคะ นายผินยิ้มพรายนายแพทย์เอาแก้วออกจากปากอย่างรวดเร็วพร้อมสั่นหัวดิก ไม่พูดแน่ผมเห็นฤทธิ์เดชเขาแล้วแต่นั่นแหละหมอก็เป็นคนมีเหตุผลดีตอนที่ผมให้เงินตะเงือก100 บาทตะเงือกไม่ยอมรับเพราะเขาถือว่าเขาเป็นคนของกรุงหรือถือว่าเขาช่วยเราแต่เมื่อกรุงไปบอกเขาว่าให้รับเงินได้เพราะเป็นเงินสินน้ำใจหลังจากทำหน้าที่สำเร็จแล้วเงือกถึงได้รับเงินไปคราวนี้ผมก็จะพูดกับเขาว่าให้เป็นสินน้ำใจกับลูกน้องเขาที่ได้ทำงานเหน็ดเหนื่อยเสี่ยงอันตรายให้กับเราคงไม่กระไรนักทีนี้เรื่องค่าไถ่ ค่ะเรื่องค่าไถ่เราต้องคิดว่าคนเร็วๆมันเอาเรือไปไม่ได้หรอกมันต้องแก่วิชาหน่อยเรือนั้นอาจเอาไปขายที่อื่นถมไปเหนือขึ้นไปพอออกแม่น้ำโรงสีเกลื่อนพวกเถ้าแก่โรงสีเป็นได้ทั้งพ่อค้าโจรและตำรวจพวกนี้เห็นเรือสวยๆอาจซื้อไปดัดแปลงทาสีใหม่กว่าจะจับได้เรือก็ผุนี่ก็อีกทางหนึ่งค่ะ ทำไมเองรู้พูดได้ฉะฉานนักพ่อถาม แพ้วคิดของแพ้วเองถ้าเสียค่าไถ่ก็แพงหน่อย เอาไงเอากันผมยอมทุกท่าเรื่องจะเสียกันแล้วมากหรือน้อยก็ต้องเสียเสียเงินดีกว่าเสียหน้าเป็นเรือของคนไข้ที่เขานับถือผมมากถ้าเราไปบอกข่าวเรื่องเรือหายเรื่องที่เขาจะเอาเงินเราไปชดใช้เป็นไม่มีคนหน้าแข้งเขาไม่ล่วงแน่แต่เราเสียหน้าผมยอมไม่ได้ เอาพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ดึกแล้วนอนพักเอาแรงเช้าขึ้นสมองคงพอโปร่งคิดอะไรได้ดีกว่านี้ละมั้ง ว่าแล้วนายผินก็เข้าห้องนอนลูกสาวพูดอะไรกับนายแพทย์อยู่ประเดี๋ยวเดียวก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากลับเข้ามาในห้องแล้วประตูลงกลอนก็เบาใจ อากาศโปร่งฟ้ากระจ่างเหมือนค้างขึ้นอ่อนๆด้วยแสงดาวหมาซึ่งนอนอยู่ใต้ถุนบ้านเห่าเกลียวกราวเมียของเงือกกระตุกแขนผัวพางบอกเสียงกระเซาคนเข้าบ้านเราเออจริงไอ้มอมเห่าผิดปกติแล้วผัวตอบแล้วแหกปากร้องตะโกนใหม่ให้ได้ยินไปถึงคนข้างนอก เฮ้ยกูไม่มีอะไรแม่งอยากได้อะไรก็เอาไปเลย ไอ้เงือก มีเสียงร้องเรียกดุๆแต่อ้อแอเล็กน้อยแสดงว่าติดจะเมา กูอยากพบมึง เดี๋ยวก็สว่างแล้วเชิญมาพบกันเช้าๆจะได้มองหน้ามองตากันถนัดหน่อยเงือกตอบพร้อมกับมือควานหาดาบที่วางไว้หัวนอน มึงลองมาพบกันเสียดีๆจะงามมากเดี๋ยวกูเอาคบโยนขึ้นไปบนหลังคามึงหรือไม่ก็รัวปืนสักพักเดี๋ยวบ้านมึงปลุแล้วมึงกับเมียก็ปลุด้วยนะเว้ยเอ้ยลงมา มีเสียงสนับสนุนสับสนแสดงว่าผู้ที่มาร้องเรียกในยามวิกาลไม่ได้มาคนเดียวไม่ดีเสร็จแล้วเงือกบอกเมียเอ็งเก็บเงิน100 บาทนี้ให้ดีนะ ว่าแล้วเงือกก็ออกจากมุ้งจุดตะเกียงซึ่งได้น้ำมันมาจากตะพลุเปิดประตูไม้ไผ่อันไม่แน่นหนาอะไรใต้บันไดลงข้างล่างโดยมีเมียตามลงมาด้วยความเป็นห่วงผัวฝ่ายอคันตุกะมีจำนวน4คนเจ้าของบ้านมี2คนทั้งสองยืนห่างกันประมาณ 5-6 ก้าวพอมองเห็นกันด้วยแสงสลัวของดาวเต็มท้องฟ้าชายทั้งสี่มีปืนยาวครบมือ สนุกมากแล้ววันนี้รับพวกกรุงเทพสนุกหรือไม่สนุกก็ทำไปอย่างนั้นเขามาใส่ข้าวใส่น้ำ ข้าวเราก็ไม่มีมีแต่น้ำเมียของเงือกพูดปากสั่น ข้ารู้ทั้งนั้นเห็นทั้งนั้นเห็นแม้กระทั่งไอ้กรุงคนเก่งแต่ข้ายังไม่อยากทำอะไรรุนแรง ระหว่างที่ชายคนนั้นพูดเงือกพยายามมองเพื่อทวนความทรงจำว่าเคยได้ยินเสียงชายคนนี้มาก่อนหรือจำได้คลับคล้ายคลับคลาบ้างไหม แล้วพี่จะเอาอะไรจากฉันบ้านเราก็เหมือนบ้านคนทั่วไปใครผ่านไปผ่านมาอยากกินน้ำก็แวะ <laughs> เอาอะไรจากเองอย่างมากไอ้พวกนั้นก็ให้เอง20-30 บาทข้าไม่อยากแตะต้องเงินทั้งนั้นข้าอยากจะให้เองทำงานให้ข้าสักหน่อย งานอะไรพี่ฟังเถอะประเดี๋ยวดีเองเองจะได้ดีกินอิ่มนอนหลับอ้วนลงพุงและจะทำให้เมียท้องเร็วๆไม่ต้องถามอะไรทั้งหมดเองรู้แล้วไม่ใช่เหรอทำไมไอ้กรุงกับพวกกรุงเทพถึงสมสารมามุดหัวอยู่บ้านเอง ไอ้พวกนี้ขโมยเรือเงือกคลางในใจมันแน่แล้วงั้นก็สิ้นสงสัยนี่ต้องเป็นพวกไอ้ม่วงว่าแล้วก็เริ่มจำใครคนหนึ่งที่ยืนอยู่เบื้องหลังของผู้เป็นหัวหน้าได้ว่าเป็นพวกอยู่ทางใต้บ้านกลางลงไป เรือยนต์เขาหายพี่เงือกตอบใจคอไม่ดี ถูกแล้วมันก็อยู่ที่ข้าแล้วใช่ฉันทำยังไงทำอะไรเรื่องมันง่ายเดี๋ยวนี้เองต้องเอาเรือไปรับบ้านตาผินไอ้พวกกรุงเทพนั้นอยู่บ้านตาผินไปบอกพวกกรุงเทพว่าเรือมันไม่เสียหายอะไรเลยยังขับขี่ได้แค่คล่องว่องไวอย่างเดิมข้ารักษาไว้อย่างดีเขาอยากได้เรือคืนไหมเล่าถ้าไม่อยากข้าจะเผาเสียแต่ถ้าอยากได้ขอค่าไถ่ 5,000 บาท ไม่น้อยไปละพี่สมุนคนหนึ่งทักท้วงเอาเท่านั้นเหรอวะให้มันได้มาก็พอมึงไปรับมาเราไม่ได้ลงทุนอะไรนักนี่หว่าบอกเขาต่อไปว่าหากต้องการเรือให้เตรียมเงิน 5,000 บาทวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้เอ็งจะไปรับเขาที่บ้านให้เขามาคนเดียวไม่ให้มีอาวุธมาด้วยเมื่อข้ารับเงินเรียบร้อยข้ากับเขานั่งคอยอยู่ที่นี่ประเดี๋ยวเรือจะมาจอดที่ตีนท่าบ้านเองแล้วเขาก็ขับมันปลอกลับบ้านไประวังให้ดีอย่ามากลางวันให้มาจวนพบกะถึงที่นี่คำเอ็งจะไปเดือดร้อนอะไรมันเป็นเรื่องที่ข้าสั่งเองให้ไปบอกเขาบอกให้เขารู้ด้วยว่าถ้าเขาหักหลังเอาความไปบอกใครก็ตามนอกจากเรือจะถูกเผาเมียเองจะถูกแยกหัวแยกตัวไปคนละทิศละทางด้วยอะเงือกร้องด้วยความตกใจ ใครจะทายได้ว่าเองเป็นพวกใครหรือไม่ได้เป็นพวกใครบ้านกลางเดี๋ยวนี้มีไอ้กรุงเป็นนักเลงโตอีกไม่ช้าจะเห็นมันตายอย่างทุเรศที่สุดช่างเถอะว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรของเองแต่ข้าต้องป้องกันไว้ก่อนขอสั่งให้เองไปบอกพวกชาวกรุงอย่างที่ข้าสั่งบอกใครไม่ได้ยิงไอ้กรุงยิงไม่ได้ใหญ่เพราะไว้ใจไม่ได้ต้องยึดเมียเองไว้เป็นประกันแล้วทีนี้ถ้าเองทำงานสำเร็จเงินที่ได้มา 5,000 บาทข้าให้เอง400 บาทเป็นรางวัลแล้วเมียฉันข้ารับรองเมียเองไม่เดือดร้อนนอกจากเองจะเอาตำรวจหรือพวกไอ้กรุงแห่กันมาเท่านั้นส่วนที่ว่าข้าจะไปแตะต้องเมียเองอย่าได้วิตกไม่มีใครอยากยุ่งเกี่ยวด้วยสัตว์ละรูปจะพิษไหนก็ชวนให้รากแตกที่นั่นพวกข้าหากินดีๆกว่านี้เยอะแยะแล้วอีกอย่างข้าไม่อยากให้ขึ้นชื่อว่าหักหลังกันวันหน้าวันหลังยังมีที่เราต้องพึ่งพาอาศัยกันถ้าเองทำงานสำเร็จเรื่องอะไรจะไปล่วงเกินเมียเองให้ช้ำใจไว้ใจนะทำเฉพาะเรื่องที่ข้าสั่งไว้เท่านั้นก็แล้วกันแล้วเมียเองจะปลอดภัยไปรีบไปทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกนะ คราวนี้เป็นตอนที่เงือกต้องตัดสินใจว่าเขาจะทำอย่างไรดีปัญหาคือว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกรุงหรือตรงไปบ้านนายผินเพื่อบอกคนกรุงเทพตามที่ได้รับคำสั่งมา จริงละเมียเขามีสารรูปที่ดูไม่ได้พิษไหนก็ชวนให้รากแตกอย่างที่วายร้ายพวกนั้นว่าแต่เขาก็รักของเขาความรักขึ้นต้นอย่างไรจนบัดนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงมีแต่เพิ่มพูนความเห็นอกเห็นใจกันมากยิ่งขึ้นเพราะเหน็ดเหนื่อยด้วยกันอดอยากด้วยกันเพราะความรักทำให้เขาไม่อยากเอาเรื่องไปบอกกรุง แต่เมื่อมาคิดอีกทีความลับแตกออกไปพวกชาวกรุงเกิดปากบอนเอาเรื่องไปเล่าให้กรุงฟังเงือกก็เสียคนกลายเป็นไอ้พวกนั้น กรุงศรีวิลัยไม่ใช่คนโง่เงือกตั้งต้นคิดในข้อนี้ถ้าโง่ถ้าไม่เป็นคนจริงที่ไหนจะเล่นงานใครต่อใครเป็นศพหรือไม่ก็งอมพระรามไปตามๆกันเขาเป็นลูกบ้านกลางคนเดียวที่กล้าประกาศตัวเป็นศัตรูกับเสือม่วงโดยเปิดเผยเลือดนองบ้านกลางในระยะหลังนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเลือดของฝ่ายโจรทั้งสิ้นเลือดและสันดานเขาไม่ใช่โจรและเขาก็ได้รับความเดือดร้อนจากโจรอยู่เนืองๆโจรผ่านขึ้นไปโจรผ่านลงมาใกล้เขาวอดวายตายเกือบเฮี้ยนเตียนแล้วบางคราวได้เงินบางคราวไม่ได้อะไรเลยชีวิตที่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อความงอกเงยคือความหมดหวัง ไม่ละเพราะกรุงเป็นคนฉลาดเขาบอกกับตัวเองพร้อมออกแรงจำเรือน้อยเขาแทบกระโจนไปตามผิวน้ำกูต้องไปหาพ่อกรุงบอกให้หมดบอกด้วยว่ามันเป็นยังไงเขาต้องทำให้ดีไม่อย่างนั้นเมียกูดับไปด้วยอีกคนหนึ่ง เขาสวนกับเรือสองแจวเปิดประทุนลำหนึ่งไฟฉายส่องวับทันทีก็ดับพร้อมได้ยินเสียงตะพลุร้องเฮ้ยไอ้เงือกนั่นจะไปไหน หยุดก่อนเงือกร้องออกไปแล้วเรือทั้งสองลำก็เทียบกันอย่างรวดเร็วกรุงศรีวิลัยอยู่ในเรือลำนั้นด้วยความอันเป็นสัตว์หลุดจากปากของเงือกอย่างไม่มีอะไรเหลือดีแล้วแกไปบอกพวกกรุงเทพตามที่มันสั่งส่วนเรื่องอื่นรับรองแกไม่เดือดร้อนเลยฉันเอาหัวเป็นประกันได้เงือกแกเชื่อฉัน เงือกพายตามน้ำตรงไปยังจุดหมาย กลับบ้านเราอีกไหมตะพลุถามไปนอนหาลือกันก่อนจะเอายังไงออกแรงแจวให้หนักหาที่จอดใต้บ้านเงือกเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เตรียมปืนให้ดีคราวนี้ได้การแล้วไอ้พวกนั้นคงยังไม่ทันคิดหรอกนะว่าเงือกมันล่องไปตามเรา เท่านั้นเองเมื่อต่างก็รู้ว่ากำลังผจญกับเหตุการณ์ขั้นร้ายแรงอาจต้องเสียชีวิตและเลือดเนื้อสองแรงคนผู้แจวก็กลับกลายเป็นเสมือนสี่แรงคนน้ำหัวเรือแตกซาเรือกระโจนเฮือกเฮือก ถ้าเราไม่กลับที่ไหนอะไรต่อมีอะไรมันจะเหมาะอย่างนี้ระวังให้ดีหากมีการยิงกันอย่ายิงให้ตายหมดโจรปล้นโจรสนุกยอกอยู่เมื่อไหร่เราตอนนี้เราก็ต้องทำตัวเป็นโจรแหมพูดแล้วก็ยังกับคนหิวเลือดเนาะตะพุอุบอิบในคอ ฝนก็ได้ยินแล้วนะเอาให้หมอบพยายามอย่าให้ถึงตายถ้าไม่จำเป็นจริงๆพวกแกเข้าทางชายน้ำฉันเข้าทางทุ่งเองเอาใครตามมาคนหนึ่งก็พอฉัน ตะพุใจคอไม่สู้ดีแกนั่งรอที่กอไผ่ถ้าเกิดตะลุมบอลกันขึ้นแกถึงจะเข้าไปช่วยเขาอีกแรงห้ามสูบบุหรี่ประเดี๋ยวเกิดชิบหายกันใหญ่ระวังนะฝนอย่าคลานพยายามเลื้อยเข้าไปเหมือนจิ้งเหลนเอาร่างพวกมันทาบท้องฟ้าแกจะเห็นมันชัดเอาใครตามข้ามาคนหนึ่ง แล้วทั้งหมดก็แยกทางกันไปครู่เดียวก็ถึงเรือนสับปะรังเคของเงือกซึ่งมีแต่ความเงียบกริบฝนรู้ทางดีอยู่แล้วเพราะมาเมื่อตอนหัวค่ำสมุนอีกสองคนที่ตามมาด้วยต่างก็อุ่นใจเพราะรู้ว่ามือของฝนแม่นยังกระจับวาง โจรทั้งสี่ปล่อยให้นางเมียของเงือกกลับขึ้นเรือนกะว่าก่อนสว่างหากเงือกยังไม่กลับจะพาตัวหล่อนไปหลบอยู่ในป่าเหนือขึ้นไปสักพักใหญ่อย่างไรก็ตามคนผู้เป็นหัวหน้ายังมีความหวังว่าเงือกจะต้องรีบกลับมาเพราะมองไม่เห็นทางที่เงือกจะหักหลังในเมื่อเมียเขาตกอยู่ในที่ลำบากและถ้าเงือกทำสำเร็จในฐานะตัวแทนเขาก็ไม่มีความเดือดร้อนอะไรนอกจากเมียจะปลอดภัยยังได้เงินใช้อีกด้วย ทั้งหมดนั่งสูบบุหรี่แดงวาบวาบอยู่ห่างจากตัวเรือนไปสัก39บางคราวใครคนหนึ่งก็ลุกขึ้นเดินไปเดินมาเหมือนคนยามพร้อมกวาดตามองไปรอบตัวซึ่งไม่มีอะไรนอกเสียจากเสียงลมเสียงกอไผ่เสียดสีกันบางคราวนกกลางคืนก็บินโฉบผ่านหน้าเขาไป นี่ถ้าม่วงเขารู้ว่าเรามาเล่นงานเรือพวกกรุงเทพเข้าเขาจะว่ายังไงพี่ทุมให้ดิ้นตายเถอะนึกๆแล้วฉันเสียวคอหอยเสียเหลือเกิน และที่มึงฉุดลูกสาวบ้านเหนือมาถ้าเขารู้เขาจะว่ายังไง ทุมผู้เป็นหัวหน้ากระแทกเสียงย้อนถามอย่างรำคาญใจ เถียงกันไปทำไมไม่เห็นได้ความเขาจะรู้ได้ยังไงในเมื่อพวกเราทั้งหมดไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเปิดปากเล่า อีกคนหนึ่งห้ามปรามเพื่อไม่ให้เกิดโต้เถียงกันมากขึ้นในเมื่อต่างก็เห็นดีเห็นงามในการทำความผิดร้ายด้วยกัน ว่าไปก็คือเรื่องที่ว่าเราจะได้เงิน 5,000 นี่ดีกว่าสงสัยจะเขียวยากไอ้เงือกอาจไม่แหกปากแต่พวกกรุงเทพนั่นสิ ไม่เห็นแปลกอะไรเราเตรียมทางหนีที่ไล่ไว้หมดแล้วเว้ยก็เผามันเสียจริงๆหมดเรื่องเท่านั้น ทุมผู้ฉลาดกว่าใครอื่นทั้งหมดและทั้งได้รับการยกย่องให้เป็นหัวหน้าในหมู่ที่มาด้วยเอ่ย เอาเหล้ามากระทุ้งกันดีกว่า ว่าแล้วก็ลุกขึ้นยืนบิดขี้เกียจขณะนั้นกรุงอยู่ห่างไม่เกิน39นอนหมอบนิ่งอยู่ข้างพุ่มไม้โปร่งเตี้ยและขณะนั้นอีกเหมือนกันฝนกำลังนำพรรคพวกของเขาเคลื่อนเข้าใต้ถุนใครคนหนึ่งเอาเหล้าออกมาจากย่ามพร้อมกับบ่น ตับเนื้อเค็มกลัวมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ๊ะ เจ้าคนนั้นร้องออกมาอย่างเอะใจเพราะได้ยินเสียงหมาใต้ถุนคำรามผิดปกติทันทีนั้นก็มีเสียงปืนแผดลั่นจากกระบอกที่อยู่ในมือกรุงศรีวิไลเป็นนัดแรกแล้วเจ้าคนนั้นก็ล้มหวบลงพร้อมกับร้องเสียงโอยอีก3คนทะลึ่งพรวดพร้อมกับขึ้นลำปืนอีกนัดหนึ่งกลาดออกจากใต้ถุนพร้อมกับหมาส่งเสียงเห่าขลมคนที่สองร่วงลงไปกองกับพื้นดินที่ยังเหลือสังเกตเห็นแสงไฟจากปากกระบอกปืนของกรุงก็ยิงสาดไปที่นั่นแต่ก็ช้ากว่ากรุงซึ่งพลิกตัวหนีไปหลายทอดแล้วเขายิงมาอีกนัดหนึ่งคราวนี้นายทุ้มทรุดตัวลงไปงอกองอขิงคนสุดท้ายรู้ดีว่าเงิน 5,000 บาทไม่มีความหมายเสียแล้วชีวิตที่ติดอยู่กับตัวนั้นมีราคาค่างวดมากกว่าเป็นไหนๆทั้งที่ปืนอยู่ในมือแต่ปืนของคนอื่นมันดังมาจากไหนก็ไม่ทราบความฟั่นเฟือนทำให้เชื่อมั่นว่าดังมาจากทุกสารทิศ3คนมีอันเป็นไปแล้วเขาเลือกเอาเส้นทางหนึ่งเบื้องซ้ายตัวเองเป็นทางปลอดกระสุนแล้วโกยแนบยังไม่คิดถึงใครอีกต่อไปนอกจากความเร็ว แต่เขาวิ่งไปเจอพานท้ายปืนของสมุนกรุงเข้าให้เต็มรักที่หน้าอกคนผู้นั้นนอนหมอบอยู่นานแล้วพอวายร้ายเลือกทางเดินพอเหมาะพอเจาะก็ทะลึ่งพรวดขึ้นแล้วเหวี่ยงปังออกไปคนเคราะห์หลายตีนลอยจากพื้นดังสนั่นปืนหลุดกระเด็นไปจากมือ ฝูงหมาวิ่งเตลิดหางจุกตูดไปเพราะตกใจเสียงปืนฝ่ายพวกใต้ถุนซึ่งเกือบเสียเนื้อที่น่องปาดออกมาแล้วควบคุมสถานการณ์ไว้ได้อย่างเรียบร้อยโดยไม่มีใครเสียเลือดเสียเนื้อเลยกรุงไปร้องเรียกเมียของเงือกที่นอนเอาผ้าห่มเก่าๆขาดลุงลิงคุมหัวยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้ดีไปกว่านั้นและเมื่อเขาบอกว่าเขาคือใครนั่นแหละจึงเหมือนสวรรค์ที่ลอยลงมาจากเบื้องบนต่อจากนั้นตาพลุจึงเยี่ยมกลายออกมาเป็นยังไงบ้างลุงเดินกลับมายังที่เก่าคนแรกเงียบเลยอีกคนกระตุกผงาบผงาบ 2-3 ครั้งแล้วคลอกอีก2คนยังดีอยู่แต่ชุ่มเลือดดีแล้วเสียงกรุงเริ่มเหี้ยมเกรียมจนตาพลุไม่อยากจะพูดอะไรออกมา ที่ตายโยนมันลงน้ำไปเก็บปืนมันไว้เอาผ้าขาวม้าของคนที่ตายมัดแผลให้คนเป็นเดี๋ยวพ่อจะสอบสวนมันเอง บัดเดี๋ยวนี้คำสั่งต้องเป็นคำสั่งแล้วศพที่โดนเข้าใหม่ๆตายใหม่ๆก็ถูกหามลงไปทางใต้อีกสัก2 วันเป็นอย่างช้าก็คงขึ้นอืดแล้วลอยตามน้ำไปใครรู้จักเขาดีและจำศพได้คงบอกได้ว่ามันคือพวกของเสือม่วง ตะพุแปลใต้ที่แกซื้อมาจุดเข้าที่ใต้ถุนแล้วไอ้สองเสือนี่ไปที่นั่นใครก็ได้คนเดียวจัดแจงเอาหน้าดินกบรอยเลือดไอ้พวกนี้ให้หมดไป ที่เหลืออยู่ประคองนายทุ้มกับบริวารเขาอีกคนหนึ่งที่โดนกระสุนเข้าให้ที่สะบักขวาจนต้นแขนพับมาข้างหน้าความเหี้ยมหาญไม่ช่วยอะไรเขาได้อีกต่อไปแล้วนอกจากคลางยังเจ็บปวดตะพุดูทีไอ้สองคนนี้แกจำได้ไหมเป็นใคร ไอ้ทุ้มคนบ้านกรองอยู่เหนือโน่นมันออกมาจากคุกเมื่อไหร่ไม่ยักกะทราบแต่สงสัยจะออกมาโดยเขายังไม่ทันจะปล่อยส่วนโน่นไอ้เบี้ยวคนบ้านใต้ลงไปเอ๊ะไหนว่าไปอยู่ตาคลีไงมาวกวนอยู่ที่นี่วะ คนถิ่นเดียวกันทั้งนั้นละแวกบ้านกลางทั้งนั้น ทุ้มนึกอะไรขึ้นมาได้อันเป็นส่วนดีแก่ตัวเองในตอนนั้นก็รีบพูดขึ้น กรุงฟังเราพูดก่อนยังไงขอให้ฟังกันบ้างความจริงเรากับนายไม่มีอะไรกันเลยเราเล่นงานพวกที่มาจากกรุงเทพมันไม่น่าเดือดร้อนกับนายเราไม่ได้คิดทำอะไรนายการที่เราทำอย่างนี้เพราะเราหนีคุกมาเราโดนตารางนานเหลือเกินคิดว่ากว่าจะออกมาได้ก็คงออกมาแต่วิญญาณนายกับไอ้พวกกรุงเทพไม่ได้เป็นอะไรกันทำไมนายจะมาเดือดร้อนแทนพวกมัน ทุ่มเอ้ยตะพุขัดขึ้นใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้นเอ็งกับไอ้ม่วงเป็นอะไรกันแค่ไหนข้ากับไอ้ม่วงไม่เคยพบปะกันเลยดียังไงยังไงเมื่อเราตั้งศาลเตี้ยแล้วก็ให้มันดีใช้อำนาจให้เป็นธรรมเสียหน่อยใครสองคนคุมทุ้มไว้เอาไอ้เบี้ยวออกข้างนอกถามอะไรเบี้ยวเสียหน่อยฝนลากตัวมันออกมา นายเบี้ยวซึ่งโดนพานท้ายปืนเข้าให้ที่หน้าอกอย่างเต็มรักจนแทบกระอักเลือดยังเดาไม่ออกว่ากรุงจะเอาตัวออกไปข้างนอกทำไมเมื่อห่างออกไปพอสมควรกรุงก็เริ่มถาม ไอ้ทุ้มพูดจริงเหรอว่ามันไม่ได้พบไอ้ม่วง ฉันสาบานได้เขาพูดความจริงเอ็งพบไอ้ทุ้มที่ไหนทำไมมาด้วยกันพบกันที่ลพบุรีแน่เหรอประเดี๋ยวข้าให้คนไปถามไอ้ทุ้มถ้ามันตอบไม่ตรงเอ็งจะว่ายังไงเมื่อกี้เอ็งโดนเขาตรงไหนข้าเห็นลงไปนอนกัดดินหน้าอกจ้าแล้วตอนนี้ยังไม่เป็นไรไอ้ทุ้มกับเอ็งพูดไม่ตรงกันเมื่อไหร่ล่ะข้าจะช่วยซ้ำให้หนักกว่าเดิมข้ามีทางทำให้เอ็งตอบได้ว่าความจริงมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเข้าไปถามไอ้ทุ้มทีแล้วออกมาถามเอ็งทีประเดี๋ยวก็ได้ความเอ็งคงไม่ได้เตรียมกันมาก่อนหรอกเจ้ายังไงจะตอบความจริงไหมว่าเอ็งรับคำสั่งไอ้ม่วงหรือยืนกระต่ายขาเดียวอย่างไอ้ทุ้มถ้ามันเป็นความจริงข้าจะไม่ทำอะไรเอ็งเลยแต่ถ้าข้าจับได้ว่าเอ็งโกหกเอ็งโดนอาน เจ้าเบี้ยวลืมความเจ็บปวดเสียสนิทกระพริบตาถี่นับครั้งไม่ถ้วนคิดกี่ร้อยกี่พันตลบก็มองเห็นแต่ทางเดือดร้อนยังเอาตัวรอดไม่ได้การพูดความจริงบางทีจะเกิดการดีงามแก่ตัวเองบ้างละกระมังก็พอดีตาพุประโลมใจว่าเบี้ยวเอ้ยเอ็งก็เห็นแล้วสองศพลงไปแช่เย็นในน้ำขึ้นพรุ่งนี้คงลอยอืดขึ้นมาพออืดเต็มที่มันก็ล่องตามน้ำไป บ้านกลางแต่ก่อนนะมันดุเฉพาะไอ้ม่วงกับพวกแต่เดี๋ยวนี้มีคนดุกว่าไอ้ม่วงเสียแล้วเอ็งก็รู้เรื่องฆ่าคนนี่ลูกในก้านศรีวิไลชอบยิ่งกว่าพ่อเขาหรือยมบาลอีก ถ้อยคำตะพลุทำให้เจ้าเบี้ยวรู้สึกไม่แตกต่างอะไรกับถูกลาดด้วยน้ำเย็นแช่น้ำแข็งสักกระสอบมันหนาวเข้าหัวใจมันหนาวจนคางสั่น ตายแล้วก็โยนน้ำไปตะพุไล่ต่อเวลาลอยจะนอนหงายนอนคว่ำก็ไม่รู้เขาว่าผู้หญิงนอนหงายผู้ชายนอนคว่ำเวลามันลอยอืดขึ้นมา ถ้าเหตุการณ์ไม่ตกอยู่ในภาวะคับขันถึงเลือดถึงชีวิตคงจะมีใครอย่างน้อยสักคนหนึ่งหัวเราะออกมาแล้ว ให้พูดความจริงก็แล้วกัน พี่ม่วงเขาส่งเรามาจ้ากูนึกแล้วไม่ผิด ใช่กูนึกแล้วไม่ผิดเวลานี้มันอยู่ไหน ลุงถามด้วยใจเต้นระทึก เวลาเนี้ยบอกก็ไม่ตรงต่อความจริงหรอกจ้ะเพราะเราไม่รู้เขาสั่งพี่ทุ้มเขาก็ไม่ได้สั่งอะไรมากนอกจากว่าให้เราลงมาพักที่ไร่ร้างของตาถั่วบ้านเหนือประมาณขึ้น9 ค่ำเขาจะมาบ้านกลางตอนเขาสั่งเราอยู่โคกสำโรงตำรวจขึ้นไปกวนนะก็หลบลงมาเขาก็จ่ายคนลงมาทีละ5 คนฉันได้ยินว่าหลังจากแยกกันแล้วเขาจะลงไปบางชะนีหรือไม่ก็มหาราชเรื่องอย่างเนี้ยม่วงไม่เคยบอกใครเลยแม้คนนอนด้วยกันกินด้วยกันก็ไม่บอกเพราะวันออกเดินทางนั่นแหละถึงจะรู้กันว่าจะไปไหน แต่ก็ไม่แน่ที่เขาให้เราลงมาก็เพื่อดูลาดเราถ้าเขาไม่มาก็จะมีคนในบ้านกลางมาติดต่อเราเอง แล้วที่ปล้นเรือพวกกรุงเทพเป็นความคิดไอ้ม่วงเปล่าจ้าเบี้ยวว่าเป็นฉากฉากเป็นความคิดพี่ทุมเขาเห็นเรือมา 3-4 วันแล้ววันหนึ่งพี่ทุมเขาว่าหากเราปล้นจนรวยมากๆจะซื้อเรืออย่างนี้ขี่เล่นสักลำแล้วเขาก็ว่านอนอยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำท้องขึ้นเปล่าๆสู้ปล้นเรือพวกกรุงเทพมันเลยดีกว่าทีแรกกะว่าจะเอาทั้งคนทั้งเรือพวกผู้ชายไม่เอาเอาแต่ผู้หญิงรวมทั้งลูกสาวตาผินแต่พวกเราทวงถ้าขืนเอาคนด้วยอาจเกิดเรื่องใหญ่อะไรไม่ร้ายเท่าดังไปถึงหูม่วงเข้าแล้วจะไม่รอดตัวเลยเอาเรือดีกว่าไม่มีใครเดือดร้อนแล้วทำไมเองมาบ้านไอ้เงือกนี่เราเอาเรือไปแล้วฉันเองเป็นคนซุ่มอยู่ชายป่าเหนือหนองน้ำที่เขาไปตกปลากันพอเห็นพี่กรุงออกนำคนกรุงเทพเดินลงใต้ก็สะกดรอยตามมากระทั่งเห็นเข้าพักบ้านนี้เลยย้อนกลับไปบอกพี่ทุมเขาแล้วเราก็ตกลงกันว่าจะเอาไอ้เงือกนี่แหละเป็นตัวแทนเราโดยจับตัวประกันคือเมียมันไว้สวยกรุงร้องแล้วก็มีเสียง หมัดขวาเขาลั่นเข้าให้ที่ท้องของเจ้าเบี้ยวทันทีที่ตัวงอเบี้ยวก็คายอาหารทั้งหมดที่อยู่ในท้องพุ่งออกมาเป็นสายโอ้ พร้อมกันนั้นก็ลิ้นจุกปากทำท่าจะตายมิตายแหล่จะตอบว่าประการใดก็พูดไม่ออก เอามันไปมัดที่เสาเรือนไม่ตายหรอกคางเหลืองเดินหลังเป็นกุ้งไปหลายวันแล้วก็ต้องหาเลือดแลดแดกแล้วยังมีเรื่องต้องพูดกับพี่ทุ้มของเราอีกหน่อยทีนี้สนุกแสนสนุกทีเดียวมาดูนักเลงปล้นฆ่าคนตายคนนี้ว่าเด็ดเดี่ยวสักเพียงไหนแต่ฉันทายได้ว่าเขาเด็ดเดี่ยวจริงไอ้คนตาลอยคว้างเหมือนคนบ้าแล้วไม่ยอมสบตาคนแบบเนี้ยมันแจ๋วจะให้ครบ3 ศพหรืออย่างไรตาพลุถามด้วยความเสียวสยองเฮ้ยทำมันทำไมมันจะไปไหนรอดปล่อยมันไปดีกว่าถ้าไม่เช่นนั้นที่ไหนจะมีคนเอาความไปบ่อยม่วงเรา กรุงเดินหน้ายิ้มละไมกลับเข้าไปใต้ถุนเมียเงือกกำลังเขี่ยใต้ให้สว่างโพลงทุมนั่งเหยียดขาที่โดนกระสุนเข้าให้ยังเต็มรักมือถูกมัดไพ่หลังติดกับเสาเรือน